ภรรยาของผมรู้แล้วว่าลูกๆของเราถูกลักพาตัวไปไว้ที่ไหน แต่เธอกลับไม่พูดอะไรเลย เธอรู้ว่าลูกๆของเราถูกลักพาตัวไปไว้ที่ไหน เจ้าคนที่ลักพาตัวลูกของเรานั้นยังไม่รู้ว่าเธอรู้ แต่ว่าในเวลาเดียวกันนั้น เธอก็เลือกที่จะปิดปากเงียบ ผมได้พยายามขอร้องให้ภรรยาของผมพูดถึงเรื่องที่ซ่อนของลูกๆของเรา แต่ว่าเธอก็ไม่พูดอะไรแม้แต่คำเดียว ผมรู้สึกหัวเสียและไม่เข้าใจถึงเหตุผลว่าทำไมภรรยาของผมไม่บอกถึงที่ซ่อนของลูกๆของเรา เธอทำตัวปกติ ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ ตอนที่ลูกๆของเราถูกจับตัวไป เธอเนี่ยแหละเป็นคนที่สติแตกที่สุด เธอจะใช้เวลาส่วนใหญ่คร่ำครวญกับการหายตัวไปของลูกๆของเรา แต่ดูตอนนี้สิ เธอทำตัวนิ่งเฉยและไม่พูดอะไรแม้แต่นิดเดียว ลูกๆของเราหายตัวไปในวันที่เราไปเที่ยวที่ทะเล ในวันนั้นมันเป็นวันที่แสงแดดจ้า ลูกของเรานั้นถูกลักพาตัวไปในขณะที่เราละสายตาไปจากลูกๆแค่เพียงครู่เดียวเท่านั้น มันเกิดขึ้นเร็วมาก เราไม่ทันตั้งตัว ในช่วงหลายวันมานี้ ผมและภรรยามีปากเสียงกัน ถึงเรื่องที่เธอรู้ว่าลูกของเราอยู่ไหน แต่เธอไม่พูดมันออกมา ผมถึงขั้นที่จะต้องขู่ทำร้ายร่างกายของเธอ แต่ว่าใครจะไปทำร้ายร่างกายภรรยาผู้โศกเศร้าลง ตอนนี้ภรรยาของผมราวกับว่าเป็นคนตายด้าน ผมภาวนาทุกวันให้เธอปริปากบอกกับผมสักที เราจะได้ไปเอาลูกของเรากลับมา การที่เห็นเธอทำอาหาร ทำตัวปกติ ทำความสะอาดบ้าน แทบจะทำให้ผมสติแตกออกมา ผมพยายามบอกเธอหลายครั้งว่าเราควรที่จะไปบอกตำรวจ เพื่อจะให้ตำรวจนั้นได้ช่วยเราพาลูกของเราออกมา แต่ว่าก็เหมือนเดิม เธอไม่ปริปากพูดแม้แต่นิดเดียว ให้ตายสิ และผมก็ทนไม่ได้ ผมตัดสินใจไปบอกกับตำรวจด้วยตัวเอง ว่าภรรยาของผมนั้น รู้แล้วว่าลูกของเรานั้นถูกลักพาตัวไปไว้ที่ไหน แต่เมื่อการสอบปากคำเกิดขึ้นนั้น ภรรยาของผมก็ยังไม่พูดปริปากแม้แต่นิดเดียว ทั้งตำรวจและผมเองต่างหงุดหงิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จนทำให้คุณตำรวจตั้งข้อสงสัยว่าจริงๆแล้วภรรยาของผมเนี่ยแหละ ที่อยู่เบื้องหลังการลักพาตัวของลูกๆของเรา แต่ว่าพวกเขาก็ไม่มีหลักฐาน และผมก็ไม่เชื่อว่าภรรยาของผมจะอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ จนคืนหนึ่ง ผมตื่นขึ้นมากลางดึก และเห็นภรรยาของผมนั่งอยู่ที่ปลายเตียง เธอค่อยๆพูดขึ้นมา ฉันเห็นคนที่ลักพาตัวลูกของเราและฉันก็ตามเขาไป เขา ไอ้สัตว์นรกนั่น จับลูกของเราและพาพวกเขาไปที่ทุ่งหญ้า พวกเขาเดินห่างออกไปจนฉันไม่สามารถเดินตามไปได้ และแล้วฉันก็เห็นว่ามันฆ่าลูกๆของพวกเราอย่างโหดเหี้ยม ฉันกรีดร้องออกไปด้วยความเจ็บปวด แต่ว่าเจ้าสัตว์นรกนั่นก็ไม่ได้ยินเสียงของฉัน ในขณะที่ทุกๆคนกำลังตามหาลูกของเราอยู่ พวกเขาคิดว่าลูกของพวกเรายังมีชีวิต แต่ถ้าพวกเขาเจอลูกๆของเรา ฉันก็ต้องยอมรับว่าลูกของเรานั้นตายไปแล้ว การที่ลูกๆของเรานั้นยังหายตัวอยู่ มันทำให้ฉันเชื่อว่าพวกเขานั้นยังมีชีวิตอยู่ ฉันยังไม่อยากจะยอมรับความจริงว่าเขาตายไปแล้ว หลังจากฟังเรื่องราวที่ภรรยาของผมเล่า น้ำตาของผมอาบบนแก้มสองข้าง และผมก็ตัดสินใจที่จะยอมรับคำอธิบายของภรรยาของผม โดยไม่มีข้อกังขาแม้แต่ข้อเดียว